อ๋อ ขอเอียดเลยอะไรคอเอียดเลยลูกอ๋ออ๋ออ๋อเพชรระวังระวังระวังอ๋ออ๋อ
เก่งอยู่
ระวังระวังเพชรอ๋อรถมารถมาอ๋อ ระวังระวังไปจะหันมามองอ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อ ระวังระวังระวังอ๋อ ระวังระวังอ๋อ โอ้ย
ทำไมอยู่ไม่ได้เลยแม่
ขอสองรอบอ๋อ อ๋อ
อยู่ได้ป่ะถ้าได้ก็อยู่ได้ก็ดีอ่ะ
ไอ้ระวังระวังระวังอ๋อระวังรถมารถมาระวังอ๋อ โอ้ย
โอ้เหนื่อยเก่งเก่งแค่นี้ก็เหนื่อยมากจริง
อ๋อ ระวัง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  อ๋อ ระวังระวังระวัง เฮ้ยระวังระวังระวังอ๋อ ระวังระวัง
แอร์ไม่ได้เกี่ยว